วันนี้เรามาอัปเดตงานขุดบ่อสิบไร่กันนะคะ ก็ทำได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ขุดออก เหลือแค่คูตรงนี้นะคะ ที่เราจะต้องเอาออกที่มันจะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันใกล้กับน้ำด้วย แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ นี่คนขับไอ้หลงอย่างแรง เก่าแต่เก่าอะพ่อแก่พ่อแก่ปั๊มน้ำมันนะคะ คนนี้ ก็มาวิ่งดินกับเราด้วยนะคะ เกียบอกว่าอยู่บ้านเบื่อเบื่อเงาเงามาทำงานสักหน่อยเออเออเออคือไก่ค่ะ อ๋อ คันหลัง คันหลัง อันนี้คนคุมงาน คนคุมงาน งอแง เออ เออคันนี้นี่หนูชอบมากเลยนี่ คันนี้นี่ อย่างแรง สุดยอดเลย โอ้